ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่งมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีหญิงอัชรารัตมาน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดท่าสุธาราม ในนามของข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดท่าสุธาราม ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี้
จอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประการเคียงขัตติยะไทย บุญไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่งมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้วันในถวายใจ สาธุ